โอนแกงหน่อไว้ใส่
ได้แม่ติ๋ม
อันมาแต่จังหวัดใดก็
เห็ดเผาะ
มาแต่ไสจ้านี่
จ้า
ลงเขาป้ายาง
มาแต่ไสจ้า
จ้ามา
ป้าลงทางได้แม่
สวัสดีแม่หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อเอก
อัน
ครับผม
มามาจากจังหวัดใดก็จ้า
เอ่อสวัสดีแม่แม่ๆด้วย
ตาแม่ปุ๊บปั๊บค่ะ
พากันหลงทางมาเลยมาหาขอกินข้าว
มีแกงหวายแสบใจเห็ดเพาะ
มาแต่บ้านติดต่อพุ่น
เห็ดเพาะแสบเลย
หลงมาแต่บ้านติดต่อมึงเลย
เอาอีหลาดิ
กินแล้ว
ถ้ากันกินแล้วมันก็บ่นอนหรอก
ไปใส่บัดนี้
อยู่ทางรถตู้บ่เห็นบ่ว่าหั่นนางกำลังเก็บของ
พี่จะว่าจะไปใส่ไปซื้อหยัง
นี่
ไผอุ้งยิงบ่
นี่กินไก่บ้านแล้วบ้างกินไก่บ้านแล้ว
ไปซื้อหยังบุแหละ
กินอีหยังได้เนี่ยอันนี้ละขัว
มีทุกอย่าง
มีหนูย่างด้วยนี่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 
อันนี้อันนี้ขัวเนื้อ
แซ่บเลย
โอ้
อันนี้ลาบ
อันนี้เข้าไปซื้อย่างมาเลยบ่เลื่อนๆมามาย่างเอง
เออเขาไปซื้อย่างมาล่ะ
ขาย
มัน
เขาขายอยู่ข้างทาง
มันเป็นโอบง
อ๋อ หนูอบโอ่ง
อืมโอบง
แม่หน่อยกินไปยักโตแล้วหนู
ต้องลองเบิ่งจั่งสิรู้ว่าแซ่บ
อันนี้แก้วแก้วเกียร์
โอ้ฉีกแม่หน่อยกินบ่นี่หนู
มันก็กินมัน
แซ่บเลย มันดีขนาด
มันไม่หน่อย
มึงแม่ยายติ๋มฉีก
แซ่บ
แม่หน่อย
มันมันเนียนปะ
เอาอีกบ่แกง
บัวอิ่มแล้วจ้านั่งเบิงนั่งเบิงอันให้แขกมาจ้ะแขกคนมาจากทางไกลจ้ะ
เอาฮ้อนๆค่ะฮ้อนๆฮ้อนๆค่ะค่ะ
แขกมาทางใต้เขาไหม อันมาน้ำโคกใต้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาติ๊บเขามาเปลี่ยนให้อีกนี่เขาว่าก้อนไงลูกเขาสองหวดไปเด้
มีอยู่ครับบ่เบิดดอกมัน
ว่าข้าวกินเด้อกินแล้วก็ไปวัด
กินแน่กินแน่
เออ กินเมื่อนั้นพาน้องไปเรียนวัด
พี่มากุ้งย้ำไว้ก็บ่ต่ำบ่พี่
ตำบ่
เอากุ้งย้ำ
คุ้งน่ะเพื่อถ้าเอามื้อสวย
บ่จ้ะแม่
บ่แล้วแม่กับเขาวมันหลาย
ไม่สวยหรอก
อิ่มแล้วจ้ะ
แล้ว
ถ้าเอา
ตอนนี้
บ่ต้องเอามาหรอกครับมันหลาย
ถ้าเอาตอนสิไป
นั่งเบิ่งกับเขาวเลยจ้ะตอนนี้
เอาตอนบ่ายเนาะ
มันหลาย
อืม
แม่หน่อยลดหุ่นบ่จ้าคือบ่กินข้าว
จับบักฮุ้งไว้สอง
โอ้ยกินตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้วเราบ่ทันได้ลุกอยู่นี่
จับบักฮุ้งไว้สองหน่วย
ใจๆเออหยิบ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 ดูเออเอาหนึ่งสองสาม
รับมันหน่อย
น่าไม่หน่อยแล้วว่า
ซับบ่ว่าหั่น
แล้วว่าในยางไปใส่ได้ไหนแล้วอยู่หม่องเดียวเลย
ลุกบ่ขึ้นติแม่
ตะวันมาแล้วอยู่นี่เลย
แกล้งแม่หน่อยล่ะพี่น้อง
ล้มลูกยังยางเลย
เนี่ยเฮ้ย มะระขี้นก อันนี้กิน
ย่างหลายเวียนหัวพากันย่างสวนกัน
กินกับลาบ
โอ้
อยู่
กับลาบ
ไปใจกันใส่เลย
กินดีได้เป็นยาได้หั่น
ใส่เลย
โอ้เออ
อันนี้เฮ็ดเองเลยบ่แม่
อิ่มแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเองหมดล่ะ
เฮ็ดเอง
เพิ่นมาเพิ่นคือบ่ปาก
เฮ็ดลาบ
เฮ็ดแม่นี่บ่ได้ซื้อตลาดเลย
บ่เว้านำผู้ใดแต่คือ เงียบเลยกินเอากินเอาเด้อหิวแรงมา
เขาซื้ออันเนื้อเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ๆมาเลยบ่ได้ไป
หิวแห้งบ่จ้า
โอ้โทรถามยามใดว่าแต่อยู่บ้านผือบ้านผือเอาคือบ่เห็นมาจังเที่ย
อันปากแน่ก็ได้เด้อจ้าเด้อบอกแน่จ้า
อืม
ก็บ่ได้จ้าหิวค่ะ
อืม
เขาเอาไปถิ่มไว้ปลายยาง
เออปลาหยัง
ให้ตัวเขาบกขาม
มีแต่ขี้หินเนี่ย
ตอนนี้ ที่แรกโอ้ไปตักต้มไก่ก่อน
เอ้าเพิ่นว่า ปุ้ย
บ่ต้อง
พามาไสนี่เพิ่นเลยว่า
มันหลายหรอกกินโลด
ก็มานำสิริบอกแหล้ว
แม่กินเนี่ย
เป็นเงิน
บ่มันหลายหรอกกินโลด
เอาละแม่หน่อยเจ้าอ่อนปานเจ้ากินบักม่วง
โอ้ยหนูบ่กินหมกม่วงสุกแม่
ว่า
ไปเอาของม่วงดิบเจ้าไปไปเบียดเอาเลยเจ้าสิเอา
บักม่วงอันนั้น เออไปวิทย์เอา
บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังจ้าแม่
อุ๊ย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 
เดี๋ยวไปตัก
ไปวิทย์เอาซะน่ะ
หนูบ่กินเพราะเถื่อหมกม่วงสุก
เอง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมากิน
ไปวิทย์เอาโลดไม่ใช่ก็วิทย์ ไปกินน้ำรสน้ำนั่น
มะม่วงสุกเป็นอะไรที่ไม่อยาก
แซ่บบ่พระเอกหนู
เพราะว่า
มันมันดีบ่
แซ่บดี
มะม่วงสุกกับอัน
คล้ายๆไก่นั่นแหละ
แม่นบ่
ข้าวเหนียวมะม่วงกับ
แต่มันแซ่บมันดี
ข้าวเหนียว
อันนี้
มา
ทุเรียน
แบบอบอบโอ่งเนาะ
แล้ว
โอ้
สวัสดีค่ะ
เอาขามาฟันเลย
ยังเดี๋ยวจะเอาลงมากัน
ไปแต่งของมาตลดตู้พี่น้อง
เอาอีกบ่อันตะกร้าเอาอีกบ่มีอยู่ได้ตะกร้า
แกงหวายนี่แซ่บ
จ้าอะอะฮ้อนๆค่ะต้มยำไก่บ้านเด้อ
กินหลายๆเด้อจ้ะให้แขก ให้แขกกินให้หลายเด้อจ้ะบ่ต้องเกรงใจให้บ้านจ้ะเฮา
กินกินกันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
เจ้าของบ้านเนาะจ้ะกินโลด
บ่ต้องเกรงใจยกให้เลยมื้อนี้
จ้า
อืมแซ่บ
มันบ่เป็นแต่นั่นน่ะมีแต่ไทยเฮา
กินค่ะกินมีแต่ไทยเฮาผู้นี้ก็แม่นเอื้อย
ถ้านางนี่นี่ดีน้ำน้ำไอ้
ได้
ผู้พี่
น้ำน้องเฮาน่ะ
แม่ได้แม่
ผู้นี้แม่ค่ะ
โอ้ย
จ้า
เออเนี่ยแม่แม่
ค่ะ
อันนี้แม่ปุ๊บปั๊บบ่
จ้า
จ้าแม่ปุ๊บปั๊บค่ะ
ค่ะ
อันนี้แม่นแม่พี่สาว
อันนี้แม่แม่แม่ป้า
อ๋ออันนี้แม่ป้าจ้ะ
พี่สาวแม่ อัน
บ้านก็อยู่จุ่มกันเลยบ่ค่ะแม่
บ้านแม่อยู่พุ่นน่ะ
บ้านแม่แล้วนี่อยู่ฝั่ง
ว่าสิเอา
อยู่หนองโค้งไหมค่ะ
ว่าสิไปพุ่นล่ะที่แรกน่ะบัดนี้อยู่พุ่นมันกว้างดีใหญ่
อืม
บัดนี้มันห้องแอร์เฮาก็เฮ็ดห้องเดียว มันสิบ่พอกัน
อยู่นี่มัน
แสดงว่าพากันเบิ่งคลิปตลอดแม่นบ่ค่ะ
เบิ่งตลอดว่าสิรับแม่หั่นล่ะ
วาย สิเว้าให้ฟังจากว่ามักบ่มักเด้อบ่แม่นว่ามักแต่แต่แต่เพิ่งลูกไปอยู่นำเด้มักแต่ใดเท่าใด
กดไลค์นี่ตลอดเด้เนี่ย อืมเบิ่งมาตลอด
อัน ข่อยให้ตอนเจ้าเอาอันพวงมาลัยไปให้แม่
อือฮึ
จำได้บ่
อยู่ปากคาดบ่
จักแล้วเจ้าเอาอันเอาอันพวงมาลัยที่ FC เอาไปไปกราบแม่แม่แม่นบ่
แม่นอยู่ปากขาดล่ะ
แม่นจ้ะ
ภูมิใจ
เออ
ภูมิใจว่า
เป็นคนแบบ
เราว่าเราบอกว่าอันแอปแอดมินโอ้อัน FC เอาให้แล้วสิเอามาให้แม่เด้อสิเอามาไหว้แม่แหมข่อยให้แบบแบบดีใจนำแหมดีใจนำว่าอัน
แม่82เลยเด้เราก็เบิ่งทุกคลิปคือกัน
แล้วเรายังยังเรายังบ่เฒ่าเนาะเรายังผู้งามอยู่
แม่
อันอยู่อยู่ไสอยู่บ้านใดค่ะ
แม่ขาว หนูอยู่ปากคาดค่ะ
อยู่บึงกาฬนะ
ปาก ปากคาดบึงกาฬนี่หวะ
บึงกาฬ ใช่ค่ะ
โอ
แม่นจ้ะ
้อำเภอปากคาด
ถ้าลาดไปก็บ่ได้ไกลเด้
พี่น้องเฮาอยู่บ้านหนองบัวทอง
มันจะมีคลอง
อยู่บ้านกุดเค็งหนองบัวทองพี่น้องเฮาน่ะอยู่ปากคาดนั่นล่ะ
กุดเคียงหรือหนองเข็ง
น้องเข็ง
หนองเข็งอยู่ใกล้ปากคาดเลยค่ะ
แม่นน้องเข็งน้องอันแล้วก็น้องบัวทองหั่นน่ะก่อนสิอันเลยปากคาดไปนิดเดียวแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
แม่นพี่น้องอยู่หั่น
อ๋อหนูอยู่ในตัวอำเภอเลยแต่ว่าอยู่อยู่คุ้มวัด
เออ
บ่
แม่นค่ะ
แม่ติ๋มก็ยังร่ำยังรวยแล้วแม่ล้มเนี่ยบ่รวยดอก
โอ
น้อง้ปูป้าฝากในเด้อฝากลูกในเด้อ
ย จ้ะ
ก็ได้ถามนะ
อันบ่หวังอิหยังดอกหวังพอให้เราได้กุ้มปากกุ้มท้องเท่านั้นล่ะ เพราะว่าลูก
อยู่นำกันนี่ล่ะบ่เป็นหยังดอก
จ้าอิหยังบ่ถูกอกถูกใจก็บอกเอาสอนเอาลูกเจ้าหั่นล่ะไปอยู่นำหมู่เจ้าแล้ว
จ้ะ
พอได้อยู่ได้กินพออันนางได้เอาตัวรอดก็พอละ เอามันเฒ่าแล้วเนาะมัน
แซ่บ
เดี๋ยวสองคนนี่รู้จักกันบ่นี่คือคือบ่คุยกัน
ให้คลิปบรรยายบ่
ปล่อยเดี๋ยวให้ให้ภาพบรรยายก่อนนะพี่น้องช่วงนี้
เบิ่ง เบิ่งเหงื่อพระเอกแล้วออก
เหงื่อออก
ว่านะ
แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
พระเอกแล้วแซ่บกับเขาวมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
หกสิบเอ็ดจ้ะ
กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆครับ
เอ้า คือผู้งามแท้คือผู้สาวแท้
งามจั่งใด หกสิบเอ็ดแล้วเกิดไอ้สองสี่ไอ้พศ
ศูนย์สี่
สองพันห้าร้อยสี่
สองพันห้าร้อยสี่
ศูนย์สี่
ข้างนอกเย็นแล้วนะแม่เนาะ
ปีฉลู
ศูนย์สี่เกิดพร้อมผู้ชายคนแรกหนูเลย
ค่ะหกสิบเอ็ดหกสิบสองย่างล่ะค่ะ
ข้างนอกเย็นเย็น
แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เงินผู้เฒ่าเที่ยเพราะว่าเราเฮ็ดอันงานนั่นผู้นำแหมหาก็เกษียณได้บ่ถึงบ่ถึงเดือนเที่ยเกษียณเดือนวันที่สิบบ่แม่นนี่ล่ะเพราะว่าอั่นเขาลดอายุมาให้สองปีก็เลยได้เฮ็ดงานผู้นำมา
แกงอันนี้แซ่บ
แกงหน่อไม้บ่
เอาเอาอีกบ่
ครับบ่บ่ครับ
แกงแซ่บแล้ว
พระเอกแล้วแซ่บ
นี่ยังไปกินมาเบิดละหลายคนแต่ว่าแซ่บ
แกงหน่อไม้เมนูเป็นตัวๆเลย
บ่แม่นหน่อไม้เป็นแกงหวายแม่นบ่ครับ
หน่อหวายหน่อหวายคล้ายๆอั่น
ตัวนี้พระเอกที่เหลือแต่หัวตัวนี้
โอ้ โหลดต้องโดนแล้วเบิ่งดูนี่โอ้
แกงหน่อหวาย
อันมื้อเช้า
พอเอกไปสองคลิปสามคลิป
มื้อเช้าแฮ่งโหลดตั้งหกโมงเช้าพู้นบ่แล้วจนลบถิ้มซื่อ
โทรศัพท์มีปัญหาเป็นหยัง
อัน แม่ติ๋มได้จักปีแล้วจ้ะ
ห้าสิบค่ะ
แกงหน่อหวายแซ่บ
อืม
เอาบ่แม่นแกงหน่อไม้แกงหน่อหวายบ่
หน่อหวาย
น้องหน่อยขาวกว่าอายุ
โอ้ยแมงวัน
บ่เราบ่ได้พักผ่อนซื่อๆดอก
กำลังเคยกินแต่เคยกินแต่แกงหน่อไม้
มีเวลาพักผ่อนมีแต่ไป
ว่า
กำลังเคยกินแกงหน่อหวาย
กับไป มื้อบ้านหลวงคูณนั่นก็
เด็กบ่ทันได้เคยกินคือกัน สิลองชิมเบิ่ง
มาอั่นแล่นมาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดอ่อมหอยอ่อมหยังไปให้หมู่กินอยู่
แซ่บ
อั่นบ้านย้านยากเลย ถามอยู่ว่าแม่แม่ติ๋มเลาไปไสเลาบ่ทันมาเทื่อแม่ว่าซั้นเอาไปแจกพวกอันหัวอันอิหยังเกาะปลาข่อนั่นแหม
อ๋อปลาค่อยแย่
ปลาข่อ เออ
ปลาค่อยแย่ออกแล้ว
อืมอืมอืม
บ่อยู่แล้ว
สวย นี่เด้ผู้เฮ็ดกับข้าวให้น่ะน้องสาว
โอ้ยขอบคุณค่ะแซ่บบักคัก
กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆ
เอ้อผู้เอกกับข้าวพี่น้อง
นี่ล่ะผู้นี้ล่ะเฮ็ด
กินหลายๆได้อจ้ากินหลายๆ
มีแต่แนวแซ่บๆ
ทั้งต้มไก่ทั้งแกงหวายล่ะเลาเฮ็ดให้ตำป่นปลาทูเฮ็ดลาบแม่นเบิดนั่นล่ะกินหลายๆเฮ็ดตั้งหลายเนาะครับหนึ่งเขาตั้งสองหนแม่ข้าวอ่อนข้าวอ่อนอ่อนอยู่เนี่ยเพราะว่าเราซื้อพันธุ์ข้าวใหม่มื้อแลงได้เฮ็ดจั่งใดห่อไปกินมันสิได้บ่ฮึ
กินหลายๆกินหลายๆ
อันเดียวจ้ะ
กับข้าวเรายังอยู่หม้อยังเหลืออยู่
กับข้าวห่อได้แต่ว่าข้าวบ่ต้องเอาก็ได้
ข้าวมีอยู่บ่จ้าอยู่พู้น
ข้าวอยู่พุ่นมีอยู่จ้ะ
เขาญี่ปุ่นเพิ่นมีครัวอยู่ครับ
เพิ่นเพิ่นครัวเลี้ยงอยู่แม่นบ่ค่ะค่ะคันซั้นนั่นพวกแกงอั่นหวายน่ะสิใส่ถุงใส่กล่องให้เอา
แซ่บคัก
จ้ะ
แกงหวายแซ่บแซ่บอีหลี
อันครึ่ง
ห่อไปฝาก
บ่เคยผมบ่เคยกินแกง หวายได้กินแต่หน่อไม้อะ
เครื่องหม้อพุ่นน่ะ
เขาก็ลองกินว่า
ต้องอีกเครื่องหม้อ
พ่อเอกติดใจ
แซ่บ
แถวนี้หวายมันหลาย
ครับแต่ว่ามันบ่มีหวายเลยบ่เคยมีคน
อืม
เอาปิดช่องให้แน่คันเอา
แกล้งหวาย
จากบ้าน
ปิดคลิป
ปิดคลิปอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ
ป่า จ้าฝากอันนั่นแอดมินในเด้อ
มาบ้าน แอดมินปุ๊บปั๊บเนาะ
จ้าบ้านหลังน้อยๆนึงดอก
แล้วก็อันนี้คือคือคุณแม่แอดมิน
อันนี้แม่แอดมินปุ๊บปั๊บนะ
จ้า
คุณแม่ยังสวย
พี่น้องค่ะอืม
หกสิบกว่าแล้วค่ะหกสิบสองแล้ว บ้านกำลังน้อยๆที่แรกว่าป้าดอย่าให้เพิ่นมาลูกอย่าอายบ้านเฮาเฮียนเฮามันหลังน้อยบ่อายแล้วแม่
มันบ่ได้น้อยดอกครับนี่มันบ่ได้น้อย
บ่อยากอายเพราะลูกอันใดก็บ่ทันได้มีเที่ยซั้นดอก
บ่หน่อยหรอก
อันบ่เป็นหยังดอกแม่หมู่เพิ่นส่ำแม่อยู่โหล่ะมีแต่ผู้ดีๆว่านะลูกว่า
จ้ะ
หมวดแม่ติ๋มหมวดแม่หน่อยเพิ่นก็ดีบ่อายละเออเอาคันเฮาบ่อายก็มาเลยยินดีต้อนรับ
มันบ่มีหยังอาย
แล่นซื้อกับข้าวไว้นั่นตั่ว เฮ็ดไร่เฮ็ดนาล่ะเนาะเราเนาะเราบ่ได้เป็นครูเป็นนายเนาะ
ก็ขอบคุณแม่อ่าแอดมินปุ๊บปั๊บเนาะ
จ้า จ้ะ
ต้อนรับเข้าสู่กับข้าวเต็มโต๊ะพี่น้องจักอิหยังแหน่บักหลาย
จ้า จ้ะ ยินดีต้อนรับค่ะถ้าได้มาทางอุดรให้แล่นมากินข้าวพี่บ่ต้องคิดอิหยังข้าวบ่ได้ซื้อน้ำเราก็บ่ได้ซื้อบ้านเราบ่ได้เช่า
หนูก็อยู่อุดรได้แม่
บ่เออ มาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุคนบ่ว่าไผก็ช่างเราน้ำใจเกินร้อยเปิดรับเสมอ
แม่ใจดีบ่คักพี่น้อง
ค่ะ บ่ก็
แม่ติ๋มก็หัวแต่มาเห็นยามเว้าค่อยคือกันแฮงกับแอดมินมองข้างลงมาคือกันแฮง
เออใจ
ขอบคุณค่ะ
ใจเกินร้อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อกับช่องน้อยๆ160,000ใกล้จะ170,000คนแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
จ้ะช่องแม่ติ๋มก็ติดตามคือกัน
แม่แล้วว่าติดตามทุกช่องเลยว่าซั่น
ติดตาม ติดตามทุกช่องแล้วเอาความมาลัยไปให้แม่เลานี่ผู้แม่นี่นั่งไห้อยู่เรือนพี่เอาอีหลี
พ่อเนี่ยเสียเหลือแต่แม่ค่ะ
มาภูมิใจเออ
จ้ะ
นั่นล่ะก็เลยว่าโอ้ดีใจนำดีใจอีหลีจังว่า ว่าแม่ติ๋มมาบ่มาแม่หน่อยมาบ่มาแล่นซื้อกับข้าวเลยผู้แม่กับพ่อน่ะเฮ็ดปลกปกบุญเอิ้นน้องมามามาช่วยกันช่วยกัน มาเล่นอยู่ไสก็ช่างเล่นอยู่บ้านดุงเล่นอยู่โนนสางเล่นอยู่ไสก็ช่างคันพอมาได้เลยอยู่หนองคายให้มากินข้าวพี่เลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เชิญเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
อันบ้านหลังหนึ่งเฮ็ดไว้ติดถนนดำบ่ทันได้ขึ้น หลังนั้นอันสร้างเบิดล้านกว่า
ค่ะค่ะ
อันก็ว่าสิเปิดร้านให้ปุ๊บปั๊บนี่ล่ะว่าสิเปิดร้านเพิ่นผัดไปคือนกจับไม้นี่ไปจับแล้วก็บินต่อบินต่อแม่ก็เลยปิดไว้หั้นบ่ทันได้เฮ็ดหยังหาทุนหาหยังก่อนสร้างไว้หั้นแล้วแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วเป็นร้านค้าร้านใหญ่อยู่หั้นมาหาหน้าอาจจะได้ขึ้นบ้านใหม่หลังนั้น
ค่ะค่ะ
ล่ะเอาเชิญเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะจ้า
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย
จ้า.